สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะมารีวิว ไปซื้อของใช้ มาจากแม็คโครค่ะ นี่นะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ มีข้าวนะคะ ข้าวสาวให้ 100% ตาพิกุลแก้วค่ะ 1 ถัง เกลือ เป็นเกลือเม็ด 100% เกลือแกงค่ะ 1 ถุง ถุงละ 39 บาท มี 5 กิโล น้ำส้มสายชูนะคะ 1 แกลลอน ประมาณกี่ลิตรเนี่ย 5 ลิตร 100 กว่าบาท แล้วก็น้ำมันพืช 5 ลิตร น้ำปลา 2 ลิตร ถุงดำค่ะ ถุงขยะ 24 คูณ 28 2 แพ็ค แล้วก็มีเป็ดค่ะ สะโพกเป็ด 1 แพ็ค ตูดเป็ด 1 แพ็ค แล้วก็ปลาไข่ 1 แพ็คค่ะ ขนมปังโฮลวีต 2 แพ็ค เห็ดเข็มทอง 1 แพ็ค แล้วก็เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดแบบเนี้ย สีน้ำตาลกับสีขาว แพ็คหนึ่ง แล้วก็เห็ดแบบนี้แพ็คหนึ่ง กระเทียม 1 แพ็ค มันฝรั่ง 2 หัว องุ่น 1 แพ็ค กีวี 1 แพ็ค แอปเปิลเขียวค่ะ กรอบๆเลย 1 แพ็ค พริกหนุ่ม 1 แพ็คค่ะ รสดี 1 ห่อใหญ่ ผงชูรส 1 ห่อใหญ่ค่ะ นี่นะคะ จ่ายของแม็คโครค่ะ เคลียร์ก็รีวิวมาให้เพื่อนๆชมกัน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย